กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่วัดป่าของปูเนาะครับท่านผู้ชมปูวัดป่า ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ได้หลายงวดครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขดับของปูนี่ที่ให้มานี่จะบ่พลาดจักงวดครับท่านผู้ชม อย่างงวดที่ผ่านมาให้วิ่งศูนย์ลางก็มาลางดีครับ วิ่งหนึ่งบนก็มาบนดับสี่ดับศูนย์บนก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นหลายคนหลายท่านก็บอกให้พอเที่ยงมาเดินทางมาติดตามกับปูอีกแน่ครั้งหนึ่งพอเที่ยงก็ถือโอกาสนี่เดินทางมาหาปู อย่างงวดจับแต่ว่าตัวเลขที่จับคู่งวดที่ผ่านมานี่ปรากฏว่าพลาดนิดเดียวครับท่านผู้ชมสองงวดมาแล้ว ว่าจะเป็นงวดแรกเป็นงวด1305ก็ไปออก1206แต่งวดที่ผ่านมาให้3003ออก02เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอุ้ยจะเป็นพลาดนิดเดียวฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของปูวัดป่า เฮาก็ต้องมีหัวดีในจังหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกันเพิ่นให้มาตัวเดียวโคโลนี่เฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำ แม่นบ่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำเพราะว่าเลขปูจะขึ้นลงแต้มหนึงก็บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้ฉะนั้นพอเที่ยงเดินทางมาแล้วก็บ่พลาดครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาปูเลยครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้พอเที่ยงมายืนอยู่ที่วัดป่าวัดบ้าน หนองไห้ครับผมเนาะเดี๋ยวไปคุยกับปูเดี๋ยวไปถามน้ำปูว่างวดนี้ ได้ตัวใดได้เด็ดไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ไปลงทุนกันเนาะครับผมเนาะไปครับผมผลปูเว่าคุยกันอยู่กับใจบัวอยู่ครับเดี๋ยวไป ถามปูเลยครับท่านผู้ชม
บ่ให้หลายคู่เด้อ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยบ่ว่าเลขดับปูก็ให้ถืออยู่บ่มาอีหลีครับหลายงวดละเลขดับเลขวิ่งก็มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับบ่ว่าจะเป็นศูนย์หรือว่าวิ่งศูนย์ล่างวิ่งหนึ่งบนเขาบดครับ จับคู่ให้กับ3003โอ้ยสุยแต้มเดียวครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งติดตามอีกงวดหนึ่งครั้งหนึ่งอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าปูเพิ่นเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเที่ยงก็มาติดตามให้ ครับผมงวดนี้ดับหยังก็ปูงวดนี้
ดับ0กับ2บน
บนนี่รับดับศูนย์กับดับสอง
แม่น เลข0เลข2อย่างยาขึ้นมา3ตัวบนโดยเด็ดขาดเด้อ
ขออนุญาตค่ะ
เอาใส่หลักร้อยก็บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้โยมพอบ่ได้ เลข3หลักบ่ต้องขึ้นเลย0กับ 2บ่ต้องให้ติดเลยเลข 3
บ่ต้องให้มีด้วยแม่นบ่ ถ้าผู้ใดจะซื้อสามตัวบนนี่ครับท่านผู้ชมถ้าสามตัวเนาะเลขท้ายสามตัว <laughs> บ่เที่ยงก็บ่ อันกาก็อย่าให้มีศูนย์กับมีสองนะครับท่านผู้ชมเนาะปูว่าบ่มาเป็นเด็ดขาด
เห็นบอกห่าง4กับ8อย่าขึ้นไปบนเด้อว่าเสียเงินได้ว่า
ก็บ่มีอีหลีเนาะปูเนาะ
บ่มีว่า
เลขวิ่งก็มาแน่นอนอีหลีอยู่ได้ครับท่านผู้ชม
ก็วิ่งหนึ่งบนก็มาอยู่มันไปอยู่หลักร้อยพุ่นบัด 0ไป03 30ที่แล้ว02บัดออกกันนั่นว่าโอ้ยว่า
บนปูให้วิ่งหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม
บนวันนี้วิ่งหนึ่ง
ดับ0กับ2ถ้า3ตัวนี่ปูจะให้911
ก่อนนี้คือเดียวเลยนะ
ชุดเดียวเลยว่าสั่น
ชุดเดียวเน้นๆไปเลยบัดนี้ บ่ต้องยากบัด
ให้ชุดเดียวเน้นๆเลยครับเลขบน
ล่างกับตัวเดียว
ล่างให้วิ่ง5 เน้น57
หา เห็นหาเจ็ดตัวเดียว
เลขบน911แล้วก็11เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หวยร่วมใส่กันเป็นใบเดียวแล้วตัวนี้ปูแม่นบ่
แม่มันหน่อยเลยว่าตัดเอาเหล็กเอาเนี่ยตัวเน้นมาเลยนะ
อ๋อครับผม
เอาเน้นๆเลย บนสูตรหนึ่งล่างสูตรหนึ่งพ่อว่า
งวดก่อนนี่ปูใหญ่เพิ่นก็โทรบอกอยู่เนาะปูเนาะว่าให้
แม่น
เลขตัวเก่ามันสิกลับมาเนาะ
นี่ตัวเก่ามันสิมาเด้อเพิ่นก็ยังว่า
ก็แม่นอีดีอยู่ครับท่านผู้ชมตัวเก่าแต่ว่าปูเพิ่นว่าเป็นเลขบนแต่ว่ามันมาเลขล่าง
มาล่างบัด
ครับมาล่าง เนาะงวดนี้เพิ่นมาแล้วบ่ครับปู
มาแล้ว
เพิ่นว่าจังไดแน่ครับปู
เพิ่นเอา มาใส่บาตร ให้เพิ่นว่าอย่าสิจมว่าอื่นเงินหลายเพิ่นว่า เพิ่นซ่องใส่บาตรในห้องหน้าซ่องขาวๆน่ะ
ครับ
บัดนี้เวลามาสันเขาบัดนี้ย่างมาวัดเลยมาสันเขาอยู่วัดบัดนี้เอาซ่องออกมา ในซ่องมันมีหยังเด้ซ่องแปลนเปล่าว่ามึงอยู่ดีเด้อในซ่องเพิ่นว่า เพิ่นก็เขียนไว้ข้างบนเพิ่นว่า911เขียนล่าง57เท่านั้นพอเพิ่นว่า
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยบนกับตัวเดียวล่างกับตัวเดียว
แทนที่ซ่องขาวสิมีเงินเนาะปูเนาะ
บ่มีเงินข้างในก็มีหยัง ว่าเมืองนี้ดีเด้อเพิ่นว่า บัดเมืองทางก้าวขางเมืองบัดเพิ่นเขียนไว้บน911ล่าง57ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ จมอึดเงินหลายเพิ่นว่า นี่ล่ะ เพราะว่าคำนวณแล้วก็ฟันคือว่านนี่ คือมันเสาร์
ครับ
ว่า
หลายคนหลายท่านอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะยังจมหาเนาะเลขปูวัดป่าครับเพราะว่าเพิ่นว่าจะเป็นเลขดับหรือเลขวิ่งนี่ก็มา ว่าแม่นเกิน 100% ครับท่านผู้ชมเลขดับนี่เกิน 100% คันปูว่าบ่มาตัวใดก็คือตัวนั้นบ่มีอีหลีครับ
คันบ่เชื่อก็บ่เล่นลองเบิ่ง
บ่ต้องจับใส่ได้เนาะปูเนาะ
บ่ต้องจับใส่บนเลย
ครับ
เลข2ตัว2ตัวนี่บ่ต้องขึ้นบ่ต้องเอาขึ้นบนโดยเด็ดขาด หลังร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็บ่ต้องเอาขึ้นเลย
โอ้เพิ่นเขียนให้911ที่บ่ปูในซ่องขาว
911แม่นบนเขียนบน911ล่าง57อย่าสิจมตัวอื่นเงินหลายเพิ่นว่ามึงอยู่ดีในซ่องเพิ่นว่า ว่าสิสันเข้าบ่เอาซ่องจากบาทบัดนี้มาทางในปัจจัยก็บ่มีแล้ว
ครับ
ก็เลยพี่มึงข้างนึงอีกเพิ่นเขียนไว้บัดนี้ ว่า บ่
ยังที่ได้ขายหลายกว่าเงินบุญแล้วตัวนี้
<laughs>
นะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่ากะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองครับผมบ่แม่นว่าเขียนแต่57ก็สิซื้อแต่57ได้ครับท่านผู้ชมก็ไปแล้วก็กลับมานำแน่นะครับขึ้นแล้วก็ขึ้นบนลงล่างนำแน่ครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตัวเลขบางครั้งปู่เพิ่นจะให้บนแต่ว่าลงมาล่างก็มีบางครั้งเพิ่นให้อยู่ล่างแต่ว่าขึ้นไปบนก็มีอย่างสี่นะเฮาก็ต้องให้ท่านตัวเลขนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไม่ว่าปู่เขียนแต่ล่างวิ่งหาให้57ก็สิซื้อแต่ล่าง57บ่ซื้อไปแล้วก็บ่กลับบ่ขึ้นบนลงล่าง
ระวังระวัง
บัดห้าเลียนไปขึ้นบนผัดว่าโอ้ยเพิ่นบอกบ่ถือว่ามันก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมบางครั้ง เพิ่นก็อาจจะบอกเป็นปริศนาแน่ก็มีครับบางครั้งเพิ่นบอกเป็นตัวอยู่แต่ว่าอาจจะไปอยู่เป็นตัวกลับหรือว่าอาจจะเป็น ตัวข้างล่างจังซี่นะครับท่านผู้ชมเฮาก็ต้องไปละกลับแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง แต่ว่าหนึ่งๆนี่บ่ต้องกลับหรอกครับท่านผู้ชม
อย่าสิกลับเด้ออย่าสิกลับเด้อกลับเด้อกลับมาเองโลด
นอกจากท่านใดบ่มัก3ตัวให้ตัดเอา
เอามาสามตัวก็หาหลักร้อยใส่เอา
บ่แล้วตัดเอาเลยล่ะปูหมุนเอาเลยเนี่ย 199111จังซี่นี่
ตัดเอาก็แล้ว แต่เดี๋ยวสิตัดเอา
ก็บ่หลายตัวได้ล่ะท่านผู้ชม
6116นี่เด้อ
โอ้6กับ9ตัวเดียวกัน
ระวังหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
6กับ9ตัวเดียวกันก็บ่หลายตัวคือเก่า911 911 166 111เนี่ยมันก็เลขเท่านั้นนึง
เพราะว่าตามสูตรคำนวณหลักสิบก็ได้หนึ่งหลักหน่วยมันก็ได้หนึ่ง
11น่ะก็
แล้วก็มาฝันเพิ่มไปก็มาห่อกันพอดีไปเอ้าพอดีตัวนี้ว่า ห่วยว่า
ตามจริงปูบ่ค่อยฝันเห็นปูใหญ่
ยาก
แต่ต้นวีกเลยเนาะครับเนาะ
แม่นยากบ่เฮ็ดง่ายๆตัวนี้
ไม่แต่เพิ่นบอกจะเพิ่นจะมักจะมาถ่ายๆวีกจังซี่เนาะครับเนาะ
พูนถ่ายอันไปเที่ยวนี่มาแล้วมาคืนบ้านนี่ว่า
เอาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าก็ยังมี FC หลายคนบอกว่าพอเที่ยงไปหาปู่วัดป่าเนี่ยไปเบิ่งเลขดับเลขวิ่งเพิ่นแน่ว่าซั่นถึงว่าของเพิ่นสิจับคู่ให้บ่ถือตรงเป๊ะก็ตามครับแต่ว่าก็บ่ได้ไกล อย่างงวดที่ออก12กับ06เพิ่นก็ให้13กับ05งวดนึงหันก็ให้3003ก็ออก02คือเบิ่งนั้นเป็นหยังครับวงกลมแค่ตัวเดียวเนาะ เลขวิ่งก็ตรงเป๊ะครับท่านผู้ชม ปู่บอกว่าคันวิ่งบนให้วิ่ง1เด้อแต่วิ่งล่างให้วิ่ง0งวดที่ผ่านมาที่พอเที่ยงบอกไปเนาะก็มาตรงนี้ดีครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองพอเที่ยงกะแค่เป็นสื่อกลางมาติดตามให้เนาะ ก็คือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมก็ขอ กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมหลายๆท่านล่ะครับผมถึงว่าจะมีโชคกับปู่หรือบ่มีโชคก็ ฝากในเด้อครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะลงเบอร์โทรไปให้เนาะเพราะว่าปู่เพิ่นกำลังจะสร้างกุฏิ อิฐก็ยังกองอยู่คือเก่าอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าก็คือว่าล่ะครับคันมันบ่เข้าญาติโยมเพิ่นก็บ่ได้ถวายมาอีกเนาะ บ่ได้ อันถวายปัจจุปัจจัยมาอีกปูมันก็บ่ได้ซื้อเพิ่มก็ขอกำลังแรงศรัทธาจากพี่จากน้อง FC ทุกๆท่านล่ะครับที่เขามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะเพื่อว่าท่านใดอยากจะสร้างน้ำปูวัดป่าสร้างกุฏิสองหลังครับผมจากไม้เป็นปูนเพราะว่าไม้มันกระโดนนะเนาะ
โอ้ยปวกกินหมดแล้ว
ครับกับเพิ่นก็จะสร้างเป็นปูนก็ไว้ให้ ร่วมถวายมาได้ครับผมร่วมอันเรียกร่วมสร้างน้ำปูได้เนาะ ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะลงเบอร์โทรให้ท่านผู้ชมโทรมาหาปู เองครับบ่ให้ผ่านพอเที่ยงตรงนี้คุยกันกับปูเลย เนาะครับผมเนาะตัวเลขก็ยังปูบอกครับเดี๋ยวพอเที่ยงขอ ทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะบนให้วิ่งหนึ่ง
บนเมือง
ถ้าดับนี่ดับศูนย์กับดับสองบ่ต้องเอามาใส่เป็นเด็ดขาดเพิ่นว่า
บ่ต้องขึ้นบนได้0กับ2นี่
ครับ มันกะ
เสียเงินเด้
3 4 5งวดแล้วครับที่มาหาปูนี่ก็บ่มีอีหลีครับปูบอกว่าดับก็ดับอีหลีครับบ่มีอีหลี
เห็นว่าหัน0กับ4มีอยู่หัน
บ่มีเลยครับบ่มี
วันที่ผ่านมา
เน้นให้3ตัวก็คือ911เลข2ตัวก็เป็น11เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมท่านไหนบ่มากะให้หมุนเล่นเอา1991หรือว่าเก่าก็พกเป็นตัวเดียวกันก็หานี่ให้1661นำจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กับ1991 661กับ11แต่ว่าล่างนี่ปูให้วิ่งหา ให้เน้น57 57เฮาไปเฮาก็กลับมาพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
7
5775เอา พอเที่ยงกับ ฝากเป็นแนวทางด้วยครับท่านผู้ชมแนวทางประจำงวดของวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2565แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมเนาะ
แล้ว
ไปมากะคอยจัดคัดไก่เบิ้งพวกความสนุกสนานพอเที่ยงกับมั่นใจว่าหลายคนหลายท่านคงยังชื่นชอบเลขของปูวัดป่าบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขดับเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตาม ในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับผมเนาะครับผมสาธุระปูครับผมให้ FC พ้นมันหมาในเด้อปูงวดนี้
ให้มาซีมันหมาเด้อบันเด้อ
<laughs>
เน้นๆให้ชุดเยอะขนาดละมัน
ครับผม
ยังไง
ครับ
ไม่ต้องเอาหลายตัวดอก
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ
นะ